เอ๊ะนี่ไม่เคยไม่เคยฝันเห็นผู้ชายรูปร่างอย่างพี่เลยใช่ไหม ไม่เคยเลยใช่ไหม
ก็ก็เลยต้องดึงลมขึ้นมาค่ะจะได้แบบมีกำลังใจในการร้อง
อ๋อเหรอ ครับเป็นเพลงใหม่นะครับผู้ชายในฝันนะครับร้องให้ดีอย่าให้ผิดเนื้อนะ
เพลงใหม่ล่าสุด ค่ะเดี๋ยวจะมีคุณโรมเป็นแดนเซอร์นะคะ
โอเค
<laughs> อายุด้วยกัน
ดีดี
อ่ะ
เอาหากันใหญ่เพลงเก่าขนาดนี้ยังดูเนื้ออีกเหรอครับ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฉันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี พาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยที เสียบหูก็ตั้งหลายคนนะเสียบลมเสียบลมกันห้าหกที ตกใจตื่นตอนที่สี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เพียงออดอ้อซอ ทำสนองหน้าที่ ตาคิดอยู่วันวานถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพออยู่ลงปั๊บมันหนับหนับเขาจับทันที ตกใจตื่นมาที่นี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เพียงออดอ้อซอ ทำสนองหน้าที่ มาคิดอยู่วันวานถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพออยู่ลงปั๊บมัน
หนับหนับเขาจับเขาดี
สงสัยตื่นมาที่นี่
แม่เสียดายจัง เสียดายจัง
โอ้ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปด้วยความสวัสดิภาพ น่าสนุกดีนะฮะ
ค่ะสนุกค่ะขอบคุณพี่โรมด้วย
นะฮะร้องไป สนุกทั้งคนฟังสนุกทั้งคนร้องเลยฮะร้องไปลุ้นไปร้องไปร้องไปก็ตื่นเต้นไปด้วยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นการร้องแบบห้ามมองด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ยังไม่เกิดค่ะ
ครับ ใช่ฮะอ๋อเลยไม่ได้ฟังนะฮะ
ค่ะ
ใช่
โอเคนะครับอ่ะมีอะไรจะฝากสักนิดไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้วยกันใช่ไหมอยู่ใช่ไหมเอาคุณจอยก่อนแล้วกัน
ค่ะ ก็ก็ฝากละครค่ะเรื่องเดียวกับโลมเลยนะคะเรื่องเฉลยศักดิ์ค่ะ
ครับผม
on air ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ชมกันบ้างไหมคะ
ชมไหมครับ
โอ๊ย
ฮะจำฮะ
โอ๊ย
อะไรนะ
พี่จอยไม่ไหวแล้ว
ทำไม
ดูเรื่องอื่นเปล่าเนี่ย
ไปดูเรื่องไหนอ่ะ เอา
มีหน้าข้างหน้าข้างล่างทำหน้างงเพราะว่า
เออเขาก็งงไม่ไปไปออกตอนไหนวะ
อันนี้เป็นโมกอันนี้เป็นโมก
อ๋อไม่ใช่มุกอาจารย์ทำลืมจริงๆเอามาไหน
อยากอยากอยากจะทดสอบว่าเขาดูหรือเปล่าจันทร์อังคาร
อ๋อ เออเดี๋ยวว่าจะเข้าแล้วพี่ยังงงอะไรวะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนไหนวะ
จันทร์อังคาร ลงดีกว่า
เดี๋ยวบอกอีกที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 เอาแบบมั่นใจมั่นใจอันนี้ไม่มุกนะอันนี้ไม่มุก
จันทร์อังคารค่ะ
อ๋อจันทร์อังคาร
on air ไปแล้วจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งค่ะยังไงก็ติดตามด้วยแล้วก็วันนี้ฝากทำบุญกันด้วยนะคะจะได้เอาเงินไปสร้างโรงเรียนนะคะยังไงใครที่ยังไม่ได้ไปร่วมบูธต่างๆจริงมาไปร่วมบูธได้นะคะเพราะว่าดาราเราอยู่หลายบูธเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม อ๋อไอ้นี่พูดให้ลืมศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปใช่ไหมฮะ
เราก็ดูจันทร์อังคารนี่หว่า
เออ
ครับ
อ้าวมามามา
ฝากไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอะศุกร์เสาร์อาทิตย์เขยบ้านนอกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ไม่มีไม่มี อ๋ออ๋อใช่ใช่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ
เอาทุกวันอันนี้เขาไม่ผิดแน่
อันนี้เขาไม่ผิดแล้วเพราะก็อันนี้ก็มีทุกวันไงนะฮะ
เพราะทุกวัน ครับมีทุกวัน
นะ
ครับถ้าขอบคุณสอง
ถ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนครับแล้วเดี๋ยวยังอยู่กันต่อครับเดี๋ยวสักครู่ก็ยังอยู่เดี๋ยวสักครู่พอหลังจากเสร็จแล้วดาราก็จะมาขึ้นเวทีมอบกันหมดเอาละครับถึงเวลาพวกแฟนคลับทั้งหลาย
ครับผม พร้อมกันเลย